ไอ้โป๊กนายจำสิบสิบสามห้างแล้ววะ
ฮะ
ที่แม่งกระเจิงหมดแล้ววันนั้นน่ะ
อ๋อที่มึงปาระเบิดอะนะ
กูเหยียบขี้เลยไอ้เหี้ยแม่งหนีหมดเลย
เฮีย ไอ้ดำมึงฮาหน่อยดิวะ
ไอ้เหี้ยมีอารมณ์หน่อยที่มึงอะ
สัตว์เฮ้ยไปดีกว่าเฮียแม่งยาวอ่ะ แล้วก็
มาถึงงานกันแล้ววันนี้
มาถึงงานกันละนี่สถานที่นะครับที่เราจะจัดแข่งกันนะครับ อันนี้ก็กำลัง วอร์มร่างกายกันอยู่แต่ว่าก่อนนั้นเราไปดูรถกันดีกว่าว่า
มีอยู่คันหนึ่งโดนใจผมมาก
อ่าเอาคันนี้ก่อนนี้ก็เนี่ยอันนี้เอาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อนอ่า
อ่าคันนี้คันนี้คันนี้อ่า
เป็นสไตล์ flatland นะครับ
แฟลตแลนด์ครับ
อ่าของแฮนด์มาจากโบลเนียนะครับเป็น full chromoly
ผมพาไปดูคันนี้แม่งสุดยอดมากอ่าเชิญครับ
ไปครับ
อันนี้อันนี้นั่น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 เป็นรุ่นไหนครับเนี่ยพี่เพชรช่วยอธิบาย
ครับนี่เป็น full chromoly ครับจากเยอรมันนะครับของแท้นะครับ
เยอรมันเยอรมัน
ครับ
นี่ตะกร้านี่ประสบอุบัติเหตุมา ตอนนี้เขาจับตายครับ
ครับ ถ้าจับเฉยๆไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เล่นนะครับ
ตกกระปรกครับอย่าเล่น
ไม่จะต้องเข้าโรงพยาบาลทันทีนะครับ
ทำไม
ดอกครับดอกดอก เดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์
ไว้พังครับไว้พัง
สัมภาษณ์เด็กกันดีกว่านะครับ เป็นเด็กมีเด็ก แอบ
เด็กที่ไหนก็ไม่รู้นั่งอยู่แถวเนี้ย
เออ
เรามาเจอเราเลยสัมภาษณ์นิดนึงว่าเขาทำอะไร
เรามาดูใช่ใช่ คือใคร
มาทำเหี้ยอะไรที่นี่
ครับผมไปเลยครับ
ไปสัมภาษณ์ ชื่ออะไรครับ
ชื่อลี่ครับ
ชื่ออะไรครับ
คุณ
มาทำอะไรมาทำอะไรเนี่ยมามาทำเหี้ยอะไรแถวนี้
มาดูงานครับ
อ๋อดูงานอ๋อ
เอางานนะ อ๋อนี่ใส่เสื้ออะไรใส่เสื้ออะไร
พี่ซีครับพี่ซีครับ
อ๋อทำไมทำไมถึงใส่เสื้อตัวนี้ครับ
อยากใส่ครับ
เนี่ยด้วย
ทำไมถึงใส่ใส่เสื้อนี้ครับพูดดีสัส
กูกูกูไม่โหดนะเว้ยเฮ้ย
โอ้โหแล้ว
นี่น้องอะไรนะนี่น้องอะไรนะ
น้องกุลครับ
น้องคุณน้องคุณใช้รถอะไรครับหัวต้า
วอต้าครับ
ของอะไร
บี เอ็ม เอ็กซ์
ของ
ถุยสัตว์บี
ที ซิก
เอ็ม เอ็กซ์ เหี้ย
น้องใช้หัวต้าสีดำ
ยี่ห้อยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
วี ดับ People
เล็กไหม
ไม่เล็กครับ
เออ
แล้วเราใช้อะไร
อ๋อผมใช้หลายอย่างครับหลายอย่างรวมกันในอย่างเดียว
หลายอย่าง ครับซื้อจากร้านไหนครับส่วนใหญ่
พี่ซีครับ
ครับผม
น่ะมันสุดยอดอยู่แล้วร้านเนี้ย
ใช่ใช่เพราะว่าเจ้าของร้านแม่งเท่มาก
มันเทมากอย่าไปคบคนชื่อเบสอะ
สุดยอด เอ้า
อย่าไปยุ่ง
ไอ้เหี้ย
มันดมกาว
แม่ง ล้อแล้วมึงรู้เหรอ
ก็ดมกันด้วยกันเนี่ยเออ
เอาละครับไปสัมภาษณ์เด็กคนอื่นต่อครับ
อ่าตอนนี้เราเจอน้องท็อปครับที่แข่งไปรอบเมื่อกี้เรามาสัมภาษณ์ดีกว่าว่าเขาผลคะแนนเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
ครับ ทำท่าอะไรครับเมื่อกี้
ร้อยแปดสิบแคปครับ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างจบป่ะเล่นจบป่ะ
ครับผมแล้ว
ล่วงครับ
อ๋อไอ้เหี้ย
อ๋อ ก็คือตบล็อกแรกครับ
ตกรอบแรกครับ
ครับผมดีใจกับน้องท็อปด้วยนะครับ
ขอบคุณขอบคุณมากครับไม่ได้ทำเหี้ยอะไรถอดเสื้อครับถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อคือร้านครับถอดเสื้อคือร้าน
ครับครับ
แมวครับยึดครับ
เออ
Lights go out and I can't be saved. Tides that I tried to swim against brought me down upon my knees. Oh, I beg, I beg and plead, singing, come out of things unsaid. Shoot an apple off my head and a trouble that can't be named. Tigers waiting to be tamed, singing.
เอา
Confusion never stops. Closing walls and ticking clocks. Come back and take it home. I could not stop, but you now know. Singing, come out upon my seas. Curse me, stop opportunities. Am I a part of the cure, or am I part of the disease? Singing.
<laughs>
Nothing else compares. Oh, nothing else compares. Nothing else compares.
Home, where I wanted to go. Home, where I wanted to go. Home, where I wanted to go. Home, where I wanted to go.
สำหรับวันนี้เราได้มาทัวร์กันได้มาแข่งกันเราก็ต้องขอลากันไปก่อน
ครับผม วันนี้
เพราะว่าเราเหนื่อยกันมาก
หวังว่าคงจะได้ สาระและประโยชน์อะไรบ้าง
อาจ
บ้าง
บ้างบ้างสาระคงไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับ ครับผมยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับกล่าวล่วงเกินถึงใครประการใดขออภัยนะครับ
ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
เพราะเรากวนตีนเฉยๆเอาว่าเอา
ไม่ได้กวนตีนจริงครับ ไม่ได้กวนตีนนะครับมาดิ โอเคเดี๋ยววันนี้พวกเรา
ลาไป ลาไปกับบทเพลงนี้ดีกว่า
ใช่ลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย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  ไป ไปดีกว่าพวกเรา
กลับบ้านดีกว่า
เออไอ้เหี้ยแม่งบ้า แบงค์ไอ้แบงค์ อ่ะพวกเรามาถึงกันแล้วครับ นี่เราไปกันเลย เอาหมดเอาหมด
ไอ้นี่มีรุ่นเล็กด้วยเหรอ?